คุณครูต้องมีผู้ช่วยไหมคะ
ช่วยจับไว้ให้จับไว้ อ่านก่อนอ่านบทกลอนก่อนอ่านบทกลอนก่อนอ่านบทกลอนก่อน
อ่าน
กลอนมา
คุณครูจะมองเห็นไหมเนี่ย
คุณครูอ่านก็ได้ค่ะคุณครูอ่านค่ะ
คุณครูอ่านจะมองเห็น
ยิงอ่านก็ได้ยิงอ่าน
ก่อนเลย
คนที่เขียนนะอ่านคนที่แต่งอ่านจะได้ซื้อ
อันนี้ อะไรนะแต่งโดยรัชนีกวีจำเป็นค่ะเดี๋ยว
พระคุณครู หากเป็นเงินเกินนับแสน ศิษย์ตอบแทนด้วยของขวัญอันนิดหน่อย หวังให้ครูรู้ซึ้งถึงศิษย์น้อย เดินตามรอยครูไปในทุกฟลอร์
เก่งเอาไปใส่มาให้เลยนะ ให้ครูเขียนเล็บครูหักทำไงเนี่ย เก่งจังเลยเก่งจังเลย ข้างในนี้จะมีสไปอยู่หลัง
ตอนนี้นะคะ ทุกคนมานั่งมาลุ้นนะคะลุ้นรางวัลนะคะแตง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  ลุ้นช่วยกันนะคะ ทุกคนมาลุ้นนะคะ ว่ารางวัลของเก้าเซียนเนี่ยมันมีอะไรเนาะมันคืออะไรเนาะ อยากรู้จังเลย เดี๋ยว
มืออย่าเพิ่งเข้ามานะมือ
โอ้ยเนี่ยดูซิว่าเราต้องมีคนมาเป็นผู้ช่วยเลยดูซิ
เราเดาเอานะ
เพราะว่าคนห่อเนี่ยนะเขาใช้เวลาห่อ2
ต้อง
ชั่วโมง
เป็นไม้เรียวไว้ตีพวกเรา
ก้านมะยม
เวลายืด
ต้องเป็นก้านมะยมแน่ๆเลยใช่ไหม โอ้โหจะบอกได้เลยค่ะว่าคนห่อเนี่ยนะใช้เวลา3 ชั่วโมงค่ะ3 ชั่วโมง
สีชมพู
แต่งแตงแตงแตง คุณครูก็ค่อยแกะเอานะคะแตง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 
หวานแหวว
อ้าวโห สีชมพูหวานแหวว
หวานแหววเป็นความรัก
แตงแตงแตงโอ้ช่วยกันใหญ่เลยค่ะ
จากลูกศิษย์ทุก
ดูสิลุ้นลุ้นลุ้น อะไรเนาะอะไรเนาะอะไรเนาะ คุณครูสู้ๆนะคะ
แทมทะละ
คุณเล็กสู้ๆนะคะ
แทมแทม
แทงแทงแทง โอ้โหปีเตอร์เหรอโอ้ยไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้สงสัยเนาะ
ไม่น่าจะใช่นะ
มีทองอยู่10 กิโลกรัมหรือเปล่าเนี่ย
แทมแทมแทม
ลุ้น ลุ้น โอ้
โอ้
ขุมทรัพย์รวมโดยแทนขุมทรัพย์โอ้
ว้าว ว้าว โอ้โห
ดูสิดูสิ
ยากจริงจริง
มันเล็กลงเรื่อยๆ
อ้ายดูสิมันเล็กลงเรื่อยๆแล้ว
จริงยากจริงจริง
มันเล็กอย่างเดียวไม่พอมันเบาลงเรื่อย
ไวน์สองขวดแล้วโอ้โหนี่ดูสิว่ามันใช่ไหมเนาะ เต้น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 ตื่นเต้นจังเลย อะไรเนาะ โอ้ โห โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้นเร็ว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 
คืออะไร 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 ว้าวว้าวว้าว
ให้ครูดึงอย่างนี้เดินเดินเดิน
ดึงดึงดึงครูดึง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  ดึง ดึง คืออะไร ยากจริงๆคือใบเขียวเขียว
ใบไม้เขียวเขียว
แบงแบงแบง
ก้านกุหลาบ
แบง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 แล้วก็แบง แล้วก็แบง แล้วก็แบง โอ้โอ้โอ้ ยัง ยัง ยังไม่หมดยังไม่หมดนะคะ ยังค่ะ
เดินค่ะเดินค่ะเดินค่ะโอ้
ค่ะ โอ้โห สาวสาวออกมาสาวออกมา เป็นไงครูความรักของลูกศิษย์ยาวยาว
เดินค่ะเดินค่ะ เดินไปค่ะเดิน
ยาวไหมยังไม่หมด ความรักของพวกเรา
เดิน
ยังมีอีกยังไม่หมด เป็นอย่างไร ความรักของ ลูกศิษย์ บางเขนและสามวา ยังไม่หมด ยังมีอีกยังมีอีก ยัง โอ้โห ครูเล็กขา
โอ้โหสุดยอดเลย
ครูเล็กขาเป็นยังไงคะ
ล้อมรอบร้านนี้เลยนะคะโอ้เงินทองไหลมาเทมา โอ้โห
ทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ ความรักของพวกเรา
ค่ะต่อไปนี้นะคะ
มันล็อกนิ้วติดเลย
โอ้
แกะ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 เดี๋ยวก่อนมันดูดนิ้ว
ค่ะ ต่อไปนี้นะคะเราก็จะมีเพลงมอบให้กับคุณครูอยู่เพลงหนึ่งนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนยืนแถวไปวงกลมนะคะแล้วก็ให้คุณครูอยู่ตรงกลางค่ะ ให้คุณครูอยู่ตรงกลางแล้วก็เอาแบงค์นะคะเอาเงินนะคะ ช่วยกันคล้องพวงมาลัยเงินให้คุณครูด้วยนะคะ
เออ
ใช่ค่ะคุณครูอยู่ตรงกลางนะคะ
ของเลยค่ะ
ขอมอบเพลงนะคะนี้นะคะ ให้กับคุณครูนะคะ
ตบมือหน่อย
หนูจะดื้อจะสนหนูก็รักครูนะคะ
พุทธาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกทีขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ยั่งยืน ครูมีบุญคุณจึงขอเธอทวนเอาไว้เนื้อกล่าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็นสอนจนรู้จัดเจนเฝ้าแน่เฝ้าเน้นไม่ได้อำรา พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นพระอาจารย์ ภาพจากความจริงยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญคุณทำมาแตกต่างใดๆเราขอยกให้ ตั้งใจ กราบกรานระลึกถึงท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุ ชั่วนิรันดร ให้ครูเป็นสุขชั่วนิรันดร
ครูคือม่อนแสงแห่งธงทอง ที่สาดส่องนำทางสว่างไสว ข้างนอกใสในสว่างถึงกลางใจ ส่องเส้นชัยลีลาศแก่ศิษย์เอย
ใช่
ใช่โย ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่โย ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอเพลง คิวต่อไปนะคะ ได้ร้องเพลงนะขอเพลง ครูเล็กค่ะ ขอเชิญครูเล็กร้องเพลง ขอเชิญครูเล็กพูดความ พูดกับทุกคนลูกศิษย์นิดนึงนะคะ คุณครูคะ
ขอขอบพระคุณลูกศิษย์ทุกคนนะคะ ทั้งเก่าและใหม่ที่มาร่วมกันในวันนี้ ไม่นึกเลยว่าจะมีวันนี้ เพราะว่าตั้งแต่ครูสอนมา ครูมีความน้อยใจลูกศิษย์ตลอดนะคะว่า ตั้งใจให้เต็มใจให้ แต่ลูกศิษย์ไม่เห็นความดีออกไปแล้วก็ออกไปพูดถึงครูไม่ค่อยดี นะคะ ทั้งที่ครูเต็มใจ 100% ที่จะมาสอนนะคะ แล้วก็มีความสุขมากที่อยู่กับลูกศิษย์ วันนี้เป็นวันที่ครูปลื้มใจมากที่สุดในชีวิตความเป็นครูของครูค่ะ ขอบพระคุณทุกคนมากเลยค่ะที่มาวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเพลงหนึ่งเพลง โอ้ผมจะอุ้มไปบ้านได้ไหมไปปลด ไม่มีคนเสนอว่าจะอุ้มคุณครูไปที่บ้าน